นักมวยไทย ดาวรุ่งโมกาว ดาวรุ่งฟิลิปปินส์ดราม่าร้อน ONE Championship จัดให้โมกาวยำจริงไหม หลังจากเกิดดราม่าแฟนมวยพูดกันเยอะ ดราม่านี้มองมุมต่างสไตล์ aek studio รับชมรับฟังได้เลย กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับสำหรับศึกวันลุมพินีเมื่อคืนที่ผ่านมาศึกวันลุมพินี นัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับสำหรับคู่มวยระหว่างพลอยชมพู และก็อีไลเอริกาโบโมกาวนะครับนักชกหญิงชาวฟิลิปปินส์ที่เป็นขวัญใจของแฟนมวยชายชาวไทยของเราที่เป็นแฟนคลับของน้องเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านโมกาว สามารถเอาชนะน็อกนะครับ technical knockout เหนือพลอยชมพูไปได้ และก็สามารถคว้านะครับโบนัสจากบอสชาตรีได้ สามแสนห้าหมื่น บาท สิบสอง คู่ที่ผ่านมานะครับมีโมกาวและก็นักมวยจากญี่ปุ่น เพียงแค่ สอง คนเท่านั้นนะครับที่ได้โบนัสจากบอสชาตรีไป ซึ่งในไฟต์นะครับระหว่างโมกาวกับพลอยชมพูนั้นเนี่ยกลายเป็นประเด็นดราม่าหลังการชกจบสิ้นลงไปนะครับโดยมีทั้งแฟนมวยและก็พวกเหล่าครีเอเตอร์ที่เกี่ยวกับมวยนะครับรายเล็กรายใหญ่รายน้อยก็ต่างมีทัศนคติความคิดเห็นเนี่ยแตกต่างกันไป และอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับที่ต้องบอกเลยว่าอาจจะคิดเลยเถิดหรือว่าคิดในแง่ลบจนเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าเรามองโลกในแง่สวยเกินไปเนี่ยส่วนตัวเนี่ยฮะมองโลกตามความเป็นจริงก็ไม่ได้ลบนะครับแล้วก็ไม่ได้มองโลกสวยจนเกินไป ส่วนแฟนมวยหลายๆคนนะครับมองว่าไฟต์นี้เนี่ยทาง ONE Championship เหมือนจัดน้องพลอยชมพูเนี่ยมาให้โมกาวยำเพื่อที่จะเรียกเรตติ้งจากแฟนมวยจากฟิลิปปินส์นี่เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับ และก็มีเหล่าครีเอเตอร์ที่เกี่ยวกับมวย ONE Championship ของเราเนี่ยนะฮะไปทำคลิปไปอัดคลิปลงในโซเชียลมีเดียบอกว่านะครับทาง ONE Championship เนี่ยวันลุมพินีทำมวยนะครับจัดคู่มวยประกบคู่มวย โดยเฉพาะคนที่ประกบคู่มวยเนี่ยเสื่อมมากๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนว่า ONE Championship เนี่ยคุณภาพต่ำลงการทำในลักษณะประมาณนี้ประกบคู่ต่อสู้ที่มันห่างจนเกินไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสื่อมคือด่าเสียเละเทะฮะใส่ ONE Championship เต็มที่เลยฮะซึ่งก็แฟนมวยหลายๆ คนก็น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับ ซึ่งในมุมมองผมนะครับเราเนี่ยไม่ได้คิดไปในลักษณะประมาณนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นแล้วกันนะครับ และก็ไม่ใช่เป็นความคิดเห็นที่เกิดอะไรขึ้นก็ไปโทษเพียงแค่ ONE Championship นะครับ เราอาจจะมองในแง่นี้นะครับ คือทาง ONE Championship เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้มีกำไรนะครับเมื่อมีรายได้มากมีกำไรเยอะแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ในองค์กรมีศึกมีอีเวนต์มีวันลุมพินีเนี่ยให้เราดู ไปอย่างนี้นะครับอีกหลายๆปีแล้วก็มีคู่มวยที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นนักมวยนะครับก็มีโอกาสในการที่จะพิสูจน์ฝีมือเนี่ยมากขึ้นนักมวยก็มีความเป็นอยู่ที่ดีแฟนมวยนะครับก็ได้ดูศึกดีๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับในการที่ ONE Championship เนี่ยจะปั้นนักมวยไม่ว่าตะวันฉายไม่ว่ารถถังนะครับหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยล้วนแล้วแต่ผ่านการ เขาเรียกอะไรนะจัดสรรผ่านการปั้นของ ONE Championship มาทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เฉพาะโบโมกาวเนี่ยนักมวยคนไหนนะครับที่เขามองแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้มีโอกาสที่จะดังได้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของระบบในเรื่องของการสร้างอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ ONE Championship นะครับ ยู เอฟ ซี ก็เป็นนะครับมวยสากลก็เป็นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนกีฬาการต่อสู้จริงๆเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับ เค วัน ก็เหมือนกันนะครับในการสร้าง เค วัน เนี่ยใครที่ทางด้านรายการ เค วัน ใครที่ทางด้าน ยู เอฟ ซี เนี่ยจะปั้นให้ขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะมันไม่ใช่ว่าจัดให้เขาเนี่ยเจอของแข็งไปตั้งแต่ไฟแรกๆนะครับมันเหมือนเป็นการเลี้ยงให้เขาค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับเติบโตขึ้นแล้วก็ค่อยไปเจอนะครับในไฟสำคัญหรือว่าในไฟที่มันสามารถขายไฟได้ใหญ่ๆเนี่ยเจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ONE Championship เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่แฟนมวยในประเทศไทยมันมีแฟนมวยทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะมาเลเซียฟิลิปปินส์เนี่ยก็ถือว่ามีฐานแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่มากๆมีคนนะครับที่ดูศึก ONE Championship ในมาเลเซียในฟิลิปปินส์เนี่ยเยอะมากๆโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เนี่ยหลายล้านคนเลยนะครับและการที่จัดให้โบโมกาวนั้นมีไฟขึ้นชกในวันลุมพินีในกติกามวยไทยมันส่งผลดีเสียด้วยซ้ำไปนะครับทำให้คนฟิลิปปินส์เนี่ยหันมาเล่นกีฬามวยไทยมากขึ้นหันมาฝึกซ้อมกีฬามวยไทยมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลดีต่อครูมวยต่อค่ายมวยอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเราต้องมองมุมกว้างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อโมโมกาวได้รับความสนใจในฟิลิปปินส์นะครับมีแฟนคลับมากขึ้นเนี่ย คนนะครับฟิลิปปินส์ก็อยากจะเชียร์อยากจะลุ้นก็มีการดู ONE Championship มากขึ้นมันก็ส่งผลรายได้ต่อ ONE Championship ซึ่งถ้าเกิดว่าให้ทาง ONE Championship เนี่ยไปปั้นน้องพลอยชมพูอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ฮะเพราะนักมวยไทยนะปัจจุบันเนี่ยมันแย่งกันดังเยอะแล้วนะฮะนักมวยดังๆของบ้านเราเนี่ยในขณะที่นักมวยฟิลิปปินส์นะตอนนี้เนี่ยมันมีน้อยนะครับและถ้าเกิดต้องการที่จะให้ตลาดมันขยายเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องปั้นโมกาวให้ขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ให้ได้เลยนะครับเพราะเราต้องเข้าใจด้วยนะครับยิ่ง ONE Championship เนี่ยมีฐานแฟนคลับในประเทศต่างๆเนี่ยมากมายเท่าไหร่เนี่ย ONE เองก็จะมีรายได้นะครับไฟต์การชก หรือว่านักมวยดีๆเนี่ย ONE ก็จะดึงเข้าสังกัดมาเนี่ยมันส่งผลดีต่อแฟนมวยฮะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปว่าเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยการที่ ONE Championship มอบโอกาสให้น้องพลอยชมพูนะครับซึ่งน้องเนี่ยน่าจะเป็นแชมป์ เยาวชนภาคใต้นะครับในรุ่นน้ำหนัก รุ่นอายุอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นนักมวยอาชีพที่เก่งกาจหรือเดินสายหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่การที่น้องพลอยชมพูเนี่ยได้มีโอกาสขึ้นมาชกในศึกวันลุมพินีซึ่งก็ต้องถือนะครับว่าเป็นจุดสูงสุดของนักมวยไทยทุกคนณตอนนี้แล้วนะครับกับการมีโอกาสได้ขึ้นชกในรายการ ONE Championship วันลุมพินีเนี่ยแค่นี้มันก็เป็นประสบการณ์ของน้องแล้วนะครับและการเจอคู่ต่อสู้อย่างโบโมกาวนั้นเนี่ยถึงแพ้มานะครับอย่างน้อยเนี่ยน้องก็ได้รู้เลเวลตัวเองและก็นำข้อผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยไปปรับปรุงตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นให้เก่งขึ้นและน้องอายุยังน้อยนะครับอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเนี่ยร่างกายยังไม่เต็มที่และน้องเนี่ยได้ประสบการณ์จากไฟนี้ไปแล้วนะครับเชื่อว่าน้องมีความแข็งแกร่งขึ้นดีไม่ดีต่อไปนะครับน้องพลอยชมพูเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นมวยหญิงระดับแถวหน้าของโลกก็ได้นะครับถือว่าเป็นการให้โอกาสว่าของน้องพลอยชมพูนะครับได้มาพิสูจน์ตัวเองใน ONE Championship และชื่อเสียงของน้องณตอนนี้นะครับก็ถูกพูดถึงน้องดังขึ้นอย่างแน่นอนโอกาสต่างๆเนี่ยก็วิ่งเข้าหาน้องนะครับ ONE Championship เป็นคนเปิดโอกาสเสียด้วยซ้ำไปแต่ผมก็ยังงงนะครับพวก creator บางคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่ให้ทัศนคติไปอะไรพวกนี้เนี่ยมันลบกับ ONE Championship กับ วันลุมพินีขณะที่คุณก็ดูฮะรายการของเขาเนี่ยคุณก็ยังมาว่าร้ายเขาอีกนะครับแล้วก็แฟนมวยอีกประเภทหนึ่งเน้นนะครับพูดตามอารมณ์เนี่ยไม่ได้คิดอะไรให้มันลึกซึ้งแสดงทัศนคติเชิงลบมาแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยพวกทีมงงทีมงาน ONE Championship เนี่ยเขาไปอ่านเนี่ยบางทีมันเสียกำลังใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของผมแล้วกันแต่ผมก็เชื่อนะครับว่ามีอีกหลายๆคนที่มีความคิดเห็นเหมือนผมนะครับผมไม่ได้มองนะครับว่า ONE Championship เนี่ยประกบมวยห่างชั้นหรือว่าอะไรยังไงนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นการให้โอกาสน้องพลอยชมพูเสียด้วยซ้ำไปในขณะที่พลอยชมพูได้โอกาสโบโมกาวได้ชื่อเสียงนะครับ ONE Championship ได้ฐานผู้คนฟิลิปปินส์เราได้ดูมวยฟรีเนี่ยผมถามหน่อยนะครับว่ามันเสียอะไรนะครับมันเสียอะไรก่อนที่จะพิก่อนที่จะวิจารณ์นะครับก่อนที่จะทำคลิปอัดมาว่า ONE Championship มาว่าเขาเนี่ยว่า ONE เสื่อมประกบคู่มวยยังไปด่าคนประกบคู่มวยอีกนะครับว่าเสื่อมและก็ไม่มีคุณภาพเป็นถึงองค์กรระดับโลกผมไปฟังคลิปมาแล้วเนี่ยรับไม่ได้นะครับความคิดเห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะคับแคบมากๆเลยนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของโบโมกาวกับน้องพลอยชมพูเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะครับส่วนผมเนี่ยก็มองว่าคู่นี้นะครับ ONE Championship ทำถูกต้องและและอีกอย่างหนึ่งทุกคนเนี่ยได้สมประโยชน์กันทั้งหมดเลยจบประเด็นดราม่าของโบโมกาวพลอยชมพูผมไม่ไปบ้าดราม่ากับเขาด้วยนะครับอันนี้เป็นทัศนคติของผมนะครับและก็ขอให้กำลังใจทีมงาน ONE Championship บอสชาตรีและก็ทีมงานประกบนะครับและก็แฟนมวยคุณภาพทุกคนมาถึงนะครับอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปิดดูนะครับเพราะติดทำธุระนู่นนี่นั่นดันนะครับไปเปิดดูคู่ของ อเวอร์เลดี้ลามาซานอฟนะครับและก็กับอิเรียสนักมวยดาวรุ่งของฝรั่งเศสนะครับซึ่งก็ไปเห็นภาพที่ลามาซานอฟเนี่ยนะครับอถอยหลังแล้วก็ขาพลิกแล้วก็เป็นภาพที่โหต้องบอกว่าเสียวเลยนะครับ ตอนแรกก็งงๆนะครับว่ารามาซานอฟเป็นอะไรทำไมถึงลงไปเมื่อ ONE Championship ย้อนภาพช้าให้ดูเท่านั้นแล้วโอ้โหยี้เลยฮะหลับตาปี๋เลยเสียวแทนรามาซานอฟนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยรามาซานอฟอาจจะต้องพักไปเนี่ยขั้นต่ำๆนะครับในลักษณะประมาณนี้หกเดือนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็กลับมาปกติแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะสามารถเนี่ยขึ้นสู้หรือว่าชกในกีฬามวยไทยได้หรือไม่แล้วก็ขาเนี่ยฮะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเมื่อได้เป็นในลักษณะประมาณนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับว่ารามาซานอฟเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งหรือว่าจะสามารถลงแข่งขันในกีฬามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship ได้หรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้อาวาเลดี้รามาซานอฟหายไวๆนะครับและก็ขอให้เจ้าตัวนั้นเนี่ยกลับมาแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสามารถที่จะขึ้นชกมวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งได้อีกครั้งก็ถือว่าเป็นอาชีพของเขานะครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ชกมวยแล้วนะเนี่ยคงขาดรายได้ไปเยอะนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนมีฝันเนี่ยฝันในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยมันอาจจะห่างไกลเพราะถ้าเกิดว่าไปเป็นโค้ชหรือว่าไปเป็นเทรนเนอร์หรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยมันอาจจะได้น้อยกว่าการเป็นนักมวยนะครับถึงแม้ว่านักมวยเนี่ยมีช่วงจังหวะ เวลาหรือว่าในช่วงจังหวะการเก็บเงินเนี่ยมันไม่มากนะครับแต่รายได้มันมากพอถ้าเกิดว่ายังมีไฟขึ้นชกเนี่ยเจ้าตัวอายุก็ยังไม่เยอะนะครับยังชกได้อีกหลายปีก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้รามาซานอฟเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นชกอีกครั้งหนึ่งแฟนมวยชาวไทยนะครับและเชื่อว่า เอฟ ซี one Championship ทั่วโลกและช่อง aek studio นั้นให้กำลังใจรามาซานอฟกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง aek studio ขอขอบคุณครับ